ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสวย Channel นะคะ อยู่กับแอม และเกมอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราอ่านชื่อเกม เขาบอกว่า Enter your age นะคะ ตอนนี้เราอายุ 90 ปีนะคะ ล้อเล่นค่ะ อายุ 15 ปีนะคะ เลย Good Pizza Great Pizza นะคะ มาเลย เรามาเริ่มกันเลย แอมหายไปนานมากนะคะ จากการแบบเล่นเกมเนาะ Now open ตอนนี้เปิดแล้วนะคะ What the งอมตอนนี้นะคะขาของพิซซ่านะคะ ตอนนี้ก็อะไร <laughs> พิซซ่าพิซเรีย ค่ะนางก็แบบว่า เอ้ยเนี่ยพิซซ่าเนี่ยร้านเปิดใหม่นะคะ นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่ Good Pizza Great Pizza นะคะ วันนี้เรามาเป็นคนขายพิซซ่ากันนะคะ ไว้น่ารักจัง Another Pizza Shop Yes ไม่รู้ตอบ yes อย่างเดียว ต้องหยิบแป้งมานะคะ ทำให้แบน เสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อ ตักซอสมาราดนะคะ ต่อไปเป็นชีส เอาไปอบค่ะ ตริง แล้วก็ต้องเอามาหั่นนะคะ ฉับ แล้วก็อีกฉับหนึ่ง ชิง เสร็จแล้ว นี่ เอาให้ลูกค้าค่ะ perfect เป็นยังไงกันบ้างคะ ปิดเทอมกันแล้วเนาะ หายไปนานมากตั้งแต่ช่วงปิดเทอมก็คืองานเยอะมากๆจริงๆ จัดชีส โอเค แค่ชีสนะคะ เราต้องใส่สตรอเบอรี่ไหมอะ มะเขือเทศไม่สตรอเบอรี่ มันก็ใส่แค่ชีสนะคะ เพราะเขาบอกว่าจัดชีส โอเค โอเค ไปเลยเผา ตอนนี้ก็เริ่มว่างๆแล้วนะคะ ก็มีไปเรียนพิเศษนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็อังคาร ก็ช่วงนี้ก็จะมีเวลาในการ มาเล่นเกมกันเนาะ มีเกมใหม่ออกมาเยอะเลย น่าเล่นทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ จะพยายามเล่นเนาะ เรามาหั่นพิซซ่าก่อน ช่วงนี้ The Face ก็ยังไม่ได้คัดเลือกทีมเข้านะคะ ก็รอดูกันไป อ้าว เขาจะเอาซอสด้วย แล้วบอกจัดชีส โอเค เขาบอกไอเฮีย for pizza นะคะ เราต้องใส่ซอสด้วย แล้วก็ต้องใส่ชีสด้วยนะคะ ก็มึงบอกจัดชีส กูก็นึกว่าแบบ เอาแค่ชีส โอเค ให้คุณยายนะคะ คุณยายก็กินพิซซ่านะคะ ก่อนกินน่ะจะต้องเอาพิซซ่าไปปั่นก่อนแล้วค่อยกินนะคะ จะดิง เป็นหวัดด้วยนะคะ ทุกคน เราแบบ ได้แล้วค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ ได้ตังค์ด้วยนะ Cheese please โอเค เขาอยากได้ชีสนะคะ เราก็จะ แต่ว่าเราก็ต้องใส่ซอสด้วยไม่งั้นเดี๋ยวโดนด่าอีกเหมือนอีคนนั้นนะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลย ต่อไปใส่ชีสเยอะๆนะคะ เยอะๆ เต็มๆ โอเค ให้เต็มที่เลยนะคะ อบก่อน รอรอรอ ตอนนี้ 8:30 PM เย็นแล้วปะ 8 โมงเย็น 6 โมงครึ่ง ใกล้ค่ำแล้วนะคะ เย้ ได้แล้วค่ะ เย้ ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ร้านปิดแล้ว นี่คือใบเสร็จ ยอดรายรับรายจ่ายของเรานะคะ ลบค่านั่นค่านี่ไป มีท็อปปิ้งใหม่ๆด้วย โอเค next day เลย อันจะเล่นสักกี่วันดี เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ น่าสนุก How are those mozzarella smella mozzarella pizza Yes โอเค นี่เป็นไส้ใหม่นะคะ น่าจะเป็นไส้กรอกนะคะ ก็คือใส่ซอส ใส่ชีส แล้วก็ใส่ไส้กรอกนะคะ โอเค เอาไปอบเลย เย้ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะทุกคน เสียงอะไร เย่ว้าว this is a real pizza real pizza dookie you will never be master of Venice ฮ่าฮ่าฮ่า อ่านไปงั้นอ่ะ I need a pizza with nothing on it โอเค เขาบอกว่าเอาพิซซ่าที่ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย แต่ว่าเราก็ต้องทาซอสใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันด่าเราอีก เรามาหั่นพิซซ่ากัน หั่นเบี้ยวด้วย ฉับฉับ ขาดอีกซีกหนึ่ง เย้ ขอบคุณค่ะ อะไร แล้วด่ากูทำไมเนี่ย ก็บอกว่าไม่เอา ไม่เอาอะไรอยู่บนนั้นเลย โอเค พิซซ่าไส้กรอกนะคะ มันถามว่าเรารู้จักวิธีทำพิซซ่าไหม คือด่าแบบ โอ๊ย แล้วมึงจะพูดทำไมว่าจะเอาพิซซ่าที่ไม่ใส่อะไรเลย โวยวาย เดี๋ยวกูเอาพิซซ่าตีหน้าเลยขาด <laughs> เอาเขียงตีหน้าเลยค่ะ หาเรื่อง ให้เยอะๆ ให้เยอะๆ โอเค เสิร์ฟ ภาพสวยมาก ขอโทษค่ะ ภาพสวยมากๆเลย น่ารัก น่ารัก สุกแก้ว อันจะเล่นให้ดู 5 วันนะคะ ขอบคุณค่ะ เราต้องทำไวๆ ไม่งั้นเดี๋ยวหมดเวลานะคะ นี่ค่ะ ชีสพิซซ่า โอเค อ้าว ได้เงินไหมเนี่ย เราได้เงิน9ดอลลาร์นะคะ 9 บาท อันนี้คือไอเทม Table Box อยากได้หน้าพิซซ่าเพิ่มอ่ะ ว้าว ได้ออกข่าวด้วยค่ะ เอ้ยคนชอบกินพิซซ่ามากเลยนะครับ ก็ขายดีนะครับ เนี่ยมันเป็นเนื้อวัวนะครับ ในชีสก็จะมีเนื้อวัว เอ้ยไม่ใช่นะครับ ชีสอยู่ในวัวนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์นะครับ Did for today วันที่3โอเค ชีสครึ่ง อันนี้ครึ่งนะคะ เขาบอกว่าเอาชีสครึ่งหนึ่งกับไส้กรอกครึ่งหนึ่ง นี่ <laughs> มันคือครึ่งแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ หรือว่าเอาแบบเอาอย่างน้อยๆอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้สินะ เย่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 ไม่รู้ว่าเอมจะคัด จะจัดคลิปอัดเอาลูกทีมเข้า The Face เมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าแอมมีเล็งไว้หลายๆคนเลยแหละว่าอยากเข้าอยากได้นะ อยากได้หลายคนเลยที่คิดไว้ โอเค โอ้ย เดี๋ยวก่อน ชีสครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะคะ อบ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  ปริง อันนี้แอมทำไว้เผื่อชิ้นหนึ่งนะคะ จะได้ไวๆเนาะ ได้แล้วค่ะ คืออะไรอ่ะ วันไซส์คืออะไรอ่ะ อีกด้านหนึ่งเหรอ งั้นใส่แค่ข้างเดียว ใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เย่ ชีสใช่ไหม ชีส ฮาฟเปป อบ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  ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าร้านเราปิดประมาณ3 ทุ่มนะคะ เสียงแหบแล้วอะ เราไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีเลยนะคะ ช่วงนี้ ถ้าใครมีเกมอะไรแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกแอมได้ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Yes คนนี้พูดสั้นมากเลยนี่ ก็ไม่ค่อยได้มาเล่นเพราะว่าเน็ตมันกากด้วยอะไรด้วยเนาะ หายไปลืมเขาหรือยังอะไรแบบนี้ คิดถึงกันมั่งนะคะ เขาไม่อยากได้ชีส เขาอยากได้แต่ลูกชิ้นนะคะ ไม่ใช่ลูกชิ้นไส้กรอกพูดซะแย่เลยลูกชิ้น ให้ อบ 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 อบปะซาร่างเห ราดซอสเอาไว้ก่อนนะคะ อ๋อ ยอดเงินตรงนี้คือเงินที่เราเสียหรือเงินที่เราได้อะ โอเค เอาอันนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องใส่ชีสให้เขาด้วย ตริง ถูกแล้วค่ะ เกมนี้มันเล่นเพลินจริงๆนะ เพลินแบบว่าเราลืมพูดอะ แต่มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ขายพิซซ่าแล้วก็แบบ this look alright yeah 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 พี่ โอเค เขาบอกว่าเขาหิวมากเลยนะคะ เขาเป็นขอทานนะคะ แล้วก็เป็นคนใจบุญสวยแล้วก็ใจบุญด้วยนะคะ เราก็จะจัดไปเลยค่ะ เต็มที่ให้เลยค่ะ เอาไปเยอะๆ อุ้ยตังหมด เลยยิ่ง จะยิ่งให้เยอะก็คือเรายิ่งตังน้อยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องให้เยอะ แต่ว่าเราจะให้ขอทานเยอะๆนะคะ แต่เราจะให้ลูกค้าน้อยๆ เราเป็นคนดี เราหั่นด้วย ชิง ซาลามิ โอเค หั่นด้วย อ้าว 9 ทุ่มแล้ว ไม่ใช่9 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แบบว่า เป็นไรไม่รู้อะ ช่วงนี้แบบชอบลืมพูดนะ ก็คืออัดคลิปแคสเกมเล่นเกมเงี้ย ลืมพูดอะแกคืออะไรแบบว่า เราลืมพูดได้อย่างไร <laughs> คือแคสเกมมันก็ต้องพูดอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเล่นเกม อะไรอะ เอาก็ไม่ได้บอกว่าจะเอานี่ โวยวายโวยวายเดี๋ยวเอาถาดฟาดหัวเลย วันนี้นะคะ เราก็เหลือเงิน อ้าว ติดลบเลยนะคะ ขาดทุนค่ะ เพราะว่าให้ขอทานไปนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ไม่ซีเรียส เดี๋ยวก่อน โอเคค่ะทุกคน วันนี้แอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับเกม Pizza Great Pizza นะคะ เพราะว่าเราเล่นมาประมาณ 20 นาทีละ 19 นาทีแล้วนะคะ เราก็บายบายกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะ แล้วจะมาบ่อยๆให้หายคิดถึงกันมั่งนะคะ คิดถึงกันมั่งหรือเปล่าเนี่ย นั่นแหละ แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จุ๊บๆ